ทำไมเราถึงต้องทำสิ่งๆ นี้ขึ้นมา 1. มีคนจำนวนไม่น้อยที่เขาไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยสักนิด แล้วเขาจะได้ประโยชน์จากความเข้าใจที่เราตีความให้มันย่อยง่าย สิ่งที่เราทำคือโปรแกรมบริหารตรอ ใช้คำนวณรายจ่ายเพื่อต่อภาษีรถต่างๆได้ง่าย 2. โปรแกรมโดยทั่วไปไม่ได้ออกแบบมาจากประสบการณ์ทำงานจริงในตรอ จึงไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ทำให้การออกแบบจึงไม่สอดคล้องกับงาน แต่สิ่งที่เราทำเราได้กลั่นกรองจากประสบการณ์จริง ออกแบบให้เหมาะสมมีความประณีตใส่ใจทุกรายละเอียด ดุจงานศิลปะอันทรงคุณค่า นำไปใช้ได้จริงในระดับมืออาชีพ 3. ลักษณะงานมักมีความเร่งรีบ เนื่องจากลูกค้าใช้บริการช่วงเวลาใกล้เคียงกัน แต่โปรแกรมที่มีอยู่ มีช่องกรอกข้อมูลที่มาก การออกบิลจึงใช้เวลานาน เราจึงออกแบบให้มีช่องกรอกข้อมูลที่น้อย เช่นรายการเพิ่มเติมมีช่องบันทึกรายการเพียงช่องเดียว 4. การเขียนบิลเงินสด อาจเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายและไม่สะดวก ในการจัดเตรียมเงินและเอกสารเพื่อต่อภาษี เราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์กับช่วงเวลาที่เร่งรีบ ในการเตรียมเงินเพื่อต่อภาษีตรวจสอบยอดจ่ายที่กรมขนส่งหลังกลับจากต่อภาษี ดูยอดส่วนต่างรายรับรายจ่ายในวัน 5. การที่เจ้าของหรือพนักงานตรอ จะเปิดใจเปลี่ยนมาใช้ระบบที่ไม่คุ้นเคย ซึ่งมองว่าเพิ่มงาน การเรียนรู้การใช้งานยุ่งยาก เราจึงออกแบบให้เป็นมิตรกับผู้ใช้ โดยป้อนข้อมูลเฉพาะที่จำเป็น โดยข้อมูลบางส่วนโปรแกรมใส่ให้เอง เช่นวันสิ้นภาษี ปีที่ต่อภาษี ประเภท พรบ โดยรถรอย1คีย์แค่ซีซีไม่คีย์น้ำหนักรวม จักรยานยนต์ไม่คีย์น้ำหนักรถน้ำหนักรวม รถกลุ่มอื่นไม่คีย์ซีซีก็ได้ 6. โปรแกรมโดยมากมีเมนูการใช้งานที่เยอะ สร้างความสับสนกับผู้ใช้งาน เราจึงลดเมนูโดยนำสิ่งที่เกี่ยวข้องกัน จัดให้อยู่ในเมนูเดียวกัน เช่นเมนูออกใบเสร็จ ดูประวัติการใช้บริการ จำนวนครั้งที่เคยมาใช้บริการของลูกค้าได้เลย เมนูภาษีที่จ่ายกรมขนส่งมีรายงานหลายรูปแบบ เมนูเงินสดรายวัน ดูรายการบิลเงินสด ชนิดเงิน และรายจ่ายรายรับในเมนูเดียว สามารถส่งออก Excel ได้เลย 7 เป็นธรรมดาที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ดังนั้นกลไกเดียวที่จะเปลี่ยนการทำงานของพนักงานคือ โปรแกรมนี้ จะช่วยสร้างนิสัยการทำงานประจำวันที่ดี มีลำดับขั้นตอน เป็นระบบ ช่วยให้คนอื่นทำแทนได้ 8. ขนาดของบิล เล็กกระทัดรัดจัดเก็บง่าย มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ง่ายในการตรวจสอบภายหลัง และยังช่วยประหยัดกระดาษ เช่นกระดาษ A4 ออกบิลได้ 4 ใบ 9. โดยพื้นฐานโปรแกรมมีการจัดเก็บข้อมูลค้นหา เรียกมาแก้ไข สิ่งที่เพิ่มเข้าไปคือ โปรแกรมนี้จะช่วยคำนวณภาษี เงินเพิ่ม ที่ตรงกับที่กรมขนส่งเรียกเก็บ ค่าตรวจสภาพเป็นไปตามที่กรมขนส่งกำหนด โปรแกรมจะเลือกประเภทพรบให้ แม้ผู้ใช้ไม่มีความเข้าใจก็ออกบิลได้ 10. มีหน้าจอสรุปดูการดำเนินงานด้านการเงิน ยอดบิล พรบและอื่นๆ ช่วยนำข้อมูลมาใช้วางแผนในการดำเนินงานได้ 11. ยอดชำระไม่ต้องคีย์ ช่วยให้ทอนเงินลูกค้าได้ถูกต้อง เลือกจ่ายเป็นเงินสด เงินโอน ค้างจ่าย หรือรวมกันได้ 12. เพิ่มชื่อผู้ใช้งานของพนักงาน หรือเพิ่มชื่อผู้ใช้งานย่อยได้ 13. ดูข้อมูลผ่านมือถือที่ไหนเวลาใดก็ได้ แบบเรียลไทม์ 14. กำหนดการออกบิล เป็นทศนิยมหรือไม่มีทศนิยมได้เอง